สวัสดีครับ อยู่กับผมนุรถไถมือสองครับวันนี้ พามาชม KUBOTA L2600 นะครับ หลายคนเรียกร้องมามากเลยรถรุ่นนี้เพลาเดียว 4 สูบนะครับ ยอดนิยม ก่อนอื่นขอฝากร้านนิดนึงครับ ร้านเราตั้งอยู่ตำบลลำนารายณ์อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรี เบอร์โทรศัพท์ติดต่อ 0822388443 นุรถไถมือสองรับซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นนะครับ ร้านเราตั้งอยู่ตำบลลำนารายณ์ครับนี่เป็นเส้นลำนารายณ์ลำสนธินะครับอ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงครับผม เข้าเรื่องต่อเลย KUBOTA L2600 26 แรงเพลาเดียว 4 สูบนะครับ รถรุ่นนี้คน ให้ความนิยมและสนใจมากกับรถรุ่นนี้ ไล่จากด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี่ยาง มีรายงานบ้างแต่ยางดอกดีนะครับ รถคันนี้ซื้อมาผมทำอะไรบ้างจะเล่าให้ฟัง คันนี้ซื้อมาหางยกไม่ขึ้น เปลี่ยนปั๊มใหม่ให้ครับ ปั๊มไฮดรอลิกเปลี่ยนใหม่ให้ 3,000 กว่า สีเจ้าของเขาทำมา แล้วก็เปลี่ยนคอน้ำให้ครับมันรั่ว เปลี่ยนให้ เดี๋ยวแบตเตอรี่อันนี้แบตของเรานะครับแบตของเขาชาร์จอยู่ แล้วก็เจ้าของเก่าเขาทำมา เปลี่ยนไดชาร์จมานะครับ หลายตังค์นะฮะไดชาร์จไดสตาร์ทเนี่ยครับชุดเนี้ย เจ้าของเก่าเขาทำมาหลายตังค์เลย เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์4สูบ ประมาณนี้ครับคร่าวๆยางหน้าเป็น515ยางหลังเป็น11.2ขอบ24นะครับยางหลังก็เป็นซุปเปอร์ ยางหลังนี่ถ้าใช้คำว่า ดอกเยอะทั้งคู่นะครับซ้ายและขวา นี่ PTO 4 speed อีกเช่นกัน นี่ครับโครงหลังคานี่ดามขึ้นมาจากเสื้อเพลาเลยนะครับ แข็งแรงแน่นอนคันนี้ เปิดราคา 47,000 บาทครับ 47,000 บาทไม่แพง เปิดราคาไม่แพงนะครับอ่ะเดี๋ยวลอง ให้ดูก่อนเลย คันนี้ก็จะได้ปั๊มใหม่ หัวเผานี่เหมือนเปลี่ยนมาใหม่ๆเลยปั๊มใหม่ คอหม้อน้ำใหม่ไดสตาร์ทไดชาร์จใหม่ นะครับ ได้ของใหม่หลายชิ้นเลย เดี๋ยวลองสตาร์ทดูก่อน เครื่องดีหรือเปล่า ติดง่ายฮะ เบิ้ลดิ เครื่องสี่สูบ เร่งหน่อย เร่งอีก น้ำวนดี เนาะ ไอระบาย มองไม่เห็นเลยนะ เดี๋ยว หม้อน้ำตอนขันนี่ ใส่ไม่ดีแน่เลย มีซึมๆที่ยางหม้อน้ำเดี๋ยวขันใหม่ให้ อ่ะเครื่องดูไปแล้ว นี่ไอระบายนี่ก็ท่อหายใจ นี่หลังคามีค้ำหน้าค้ำหลังให้อย่างดี ยกหาง วาง ยก วาง ปั่นวิดีโอหน่อย4 speed 1 2 3 4โอเค คันนี้ขายตามสภาพนะครับส่วนไหนที่เราเก็บงานไปแล้ว เราแจ้งนะครับว่าเราเก็บตรงไหนไปบ้าง ลองเลย ฟังเสียงเกียร์เสียงท้ายกันหน่อยครับ งงเกียร์งงเกียร์4 สูบนะครับ26แรง เพลาเดียว ไอ้คนขับทำความเข้าใจเกี่ยวกับเกียร์ก่อน รุ่นนี้ไม่เคยขับ เดี๋ยวรอกลับมาก่อนครับฝากด้วยครับร้านเราตั้งอยู่ตำบลลำนารายณ์อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีนะครับ 0822388443 นุรถไถมือสองครับมีรถให้เลือกหลากหลายคันนะครับ เดี๋ยวมันกลับมาก่อนเดี๋ยวผมจะบอกว่าเกียร์มันเข้ายังไง มาละ กลับมานะครับ เสียงเกียร์เสียงท้ายเกียร์ท้ายก็ดีนะครับผม เข้าใจยัง เนี่ยดูตัวเนี้ย ดูตัวเนี้ย1ต่อ1เนี่ย 1 5มันดูเนี่ยเห็นไหม กูจะบอกมึงยังไงดีอ่ะ อันนี้ถอย เดี๋ยวผมไปดูใกล้ๆก่อน นี่ ถอยอยู่ตัวนี้ ซ้ายขึ้นถอย ส่วนเกียร์เนี่ยดูข้างหน้าได้อย่างเดียวเลยเอาเห็นไหม เกียร์หนึ่งอยู่ตรงนี้ 1 2 3 4 1 2 3 4นี่ถอย อันนี้ low high นู่นก็ low high อีกตัวหนึ่ง เอาลองอีกรอบนึง ไปเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ กลับมาแล้วครับ รอบนี้ เกียร์คล่องกว่าเดิมแน่นอน เดี๋ยวให้ชิดฝั่งนี้เลย เดี๋ยวจะชมตอนเบรกสักหน่อย เบรกดีเปล่า เบรกดี เบรกดีซ้ายขวาเลยปะเนี่ย เบรกดีซ้ายขวาเลย ลอยล่างทั้งคู่เลย รอบต่อไปถ้าขับเนี่ย ให้เบรกลอยๆเนี่ยมันอย่างนี้มันเห็นล้อข้างเดียวไหมว่าอยู่อ่ะ ไม่เป็นไร ดับเครื่องกัน อ่ะ ตัดใหม่หน่อย ตัดง่าย เอาเก็บเลย ฝากด้วยครับ KUBOTA L2600 นะครับ เครื่องยนต์ 4 สูบ เพลาเดียว 47,000 บาทนะครับ 47,000 บาท ราคาไม่แพงนะครับ ไม่แพง 47,000 บาท นานๆจะมีเข้ามานะครับ แก๊งรถเล็กเพลาเดียวราคาเบาเนี่ย ยกหางขึ้นหน่อย 47,000 นี่โอ้โหรถเพียบเลย ฝากนิดนึงครับ นุรถไถมือสองอ่ะ วันนี้ผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ